ตอนนี้ใส่ชุดหมอลำอยู่
ค่ะ
ร้องเพลงญี่ปุ่นได้ไหม
โอ้
<laughs> เออ
ได้ค่ะ
ได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ
อ้าวตอนนี้ร้องสดๆเลยเราให้เธอไปเตรียมมาไม่ง่ายนะฮะเอ่อเราให้เธอร้องเพลง Summertime
ค่ะ
Summertime นี่เป็นเพลงฮอตใน TikTok นะฮะหรือว่าเขาบอกเป็นเพลงชาติประจำ TikTok ประมาณนั้นนะครับ คิมิโนโตะเชิญ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
เยี่ยม ดูนะฮะเหลือเชื่อไหมครับแค่เพลงนะครับเพลงแล้วทันทีเธอจากหมอลำต่อให้ใส่ชุดหมอลำเธอกลายเป็นนักร้องอินเตอร์ไปเลยในในความรู้สึกของเราเรารู้สึกไหมเออมันมันญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยแน่นอนเธอมีสายเลือดญี่ปุ่นอยู่แล้วชุดก็สวยหุ่นก็ดีหน้าตาก็ดีนะฮะเสียงก็เสียงก็เพราะอยู่แล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องชุดนี้แต่เรามีอีกหลายเรื่องที่จะคุยกัน
ค่ะ
เราขอเปลี่ยนฉากตรงนี้นิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาคุยต่อนะครับเชิญ และด้วยมายาแห่งโทรทัศน์นะฮะเราเปลี่ยนฉากตรงนี้เรียบร้อยนะฮะเอาเรื่องชุดก่อน
ค่ะ
เนาะชุดนี้เป็นเป็นเป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะมีราคาเพราะว่ามีคริสตัลนะฮะติดคริสตัลอยู่เยอะมากใช่ไหม
ค่ะ ค่ะชุดนี้แพงสุดค่ะ
ชุดนี้แพงสุดด้วย
ค่ะ
ชุดนี้มูลค่าเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้เราเรารวมคิดตันแล้วเกือบสี่หมื่นค่ะ
เห็นบอกชุดนี้อันนี้เนาะเอวเล็กมาก ตัดมาโดยเฉพาะหรือเปล่าฮะอันนี้
<laughs> ค่ะชุดนี้ตัดมาเพื่อจะมาออกรายการนี้เฉพาะเลยค่ะ
นี
<laughs> ตัดมาใหม่เลยค่ะ
่นะ ครับ
ชุดสีเขียวเป็นชุดแรกที่หนูมีค่ะแล้วก็ผู้จัดการของวงเป็นคนตัดมาให้ค่ะตัดแค่โครงมาเรื่องราวของชุดนี้ก็คือมันใกล้จะเปิดวงแล้วค่ะช่วงนั้นแล้วแม่ก็ยังไม่มีเงินที่จะซื้อพวกคิตตันนี่ค่ะมามามาติดชุด แต่แม่ต้องเร่งมือปักภายในคืนเดียว
คืนเดียว
คืนนั้นค่ะนั่งปักทั้งคืน
โอ้โห
แล้วก็แม่ก็สายตาไม่ค่อยดีด้วยค่ะ แต่ก็นั่งนั่งปักจนถึงเช้าเลยค่ะหนูหนูตื่นขึ้นมายังเห็นแม่ปักอยู่เลย
นี่คือชุดที่คืนแรกในชีวิตของการเป็น นางเอก
นางเอกหมอลำค่ะ
หมอลำนะฮะ
ชุดนี้เป็นชุดที่เอ่อแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี รวมกันตัดให้หนูค่ะ
อืม
เป็นคีตันแท้ทั้งชุดเลยค่ะ
สวยงามมากชุดนี้ก็สวยแต่กี้นี่เธอใช้คำว่า เอฟ ซี
ค่ะ
แปลว่าเธอมีแฟนคลับนะครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้มันไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย หรือว่าไม่ใช่เฉพาะในอีสานนะฮะ
ค่ะ
ทั่วโลกครับ ใช่ไหม
น่าจะเป็นที่โซเชียลมีเดียด้วยค่ะ
อ่า
ที่ทำให้เอ่อแม่แม่พี่พี่พ่อพ่อๆต่างประเทศเขาได้รู้จักด้วยค่ะบางคนก็แม่แม่บางคนก็บอกว่าตามมาจาก YouTube ก็มีค่ะ
ที่พูดอย่างนี้เป็นเพราะว่าเธอได้รับเงินที่เหลือที่ที่แขวนแขวนอยู่ตรงนี้นะฮะที่เราพูดไว้ตั้งแต่ต้นว่าจากคนที่เกือบจะไม่มีคือในทั้งบ้านเนี่ยมันมีอยู่ร้อยบาท อย่างที่เล่าทุกวันนี้คืนหนึ่งเนี่ยเราได้รายได้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณแปดหมื่นค่ะ
สูงสุดเอาที่เคยได้สูงสุด แปดหมื่น
ค่ะ
เอ่อที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี่นะฮะเยอะแยะที่แขวนแขวนอยู่มูลค่าประมาณ หนึ่งแสนบาทนะครับ
ค่ะ
และ หนึ่งแสนบาทนี้เฉพาะที่ได้รับมาเมื่อศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาก่อนที่เราจะบันทึกเทปนี้เองนะฮะ
ค่ะ
นี่แหละครับทั้งหมดนี้คือชีวิตที่น่าสนใจของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาที่ อีสานในประเทศไทยแต่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น ชีวิตของเธอ เหมือนนิยายจริงๆขอให้ชีวิตรุ่งเรืองต่อไปเรื่อยๆนะฮะ นี่คือยูกิ เพ็ญผกาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ